กราบสวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน พบกับผมขวัญ ส.บุญตาได้เช่นเคยนะครับวันนี้เป็นช่วงเช้าของวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ เดี๋ยวผมจะมาชี้มวยชอบหลังชั่ง พร้อมกับน้ำหนักที่มาแล้วก็เลทเปิดชี้ที่เด็ด ตามสไตล์ขวัญ ส.บุญตานะครับแบบที่ไม่มีใครเหมือน และไม่เหมือนใครมีแน่นอนครับผม เป็นเอกลักษณ์ของผม บุคลิกของผมมันเป็นสไตล์ของผมที่ชัดเจน ตรงประเด็นจริงใจแล้วก็เปิดเผยแน่นอนครับของมวยไทยเจ็ดสีประจำวันอาทิตย์นี้นะครับ หากท่านใดเข้ามารับชมแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามไว้ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับแล้วก็กดถูกใจ กดแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ผมขวัญ ส.บุญตาด้วยนะครับ แล้วขวัญ ส.บุญตาต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แอท พี เอ เค สอง สี่ ที่ท่านให้การสนับสนุนนะครับต้องกราบขอบพระคุณครับท่าน หรือว่าท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มมวยนะครับย้ำว่าเป็นกลุ่มลายเสียง ลายพิมพ์ผมก็จัดทำขึ้นให้แล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ย้ำ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า ก็ทักทายมาได้นะครับ ประเภทค้นหาเจอแล้วเข้ากลุ่มเลยไม่ใช่ของผมครับย้ำว่าไม่ใช่นะอย่าไปหลงเชื่ออะไรแบบนั้น ค้นหาเจอทักทายมาพูดคุยกันก่อนผมถึงจะเชิญท่านเข้ากลุ่มนั่นถึงจะเป็นของขวัญ ส.บุญตานะครับ ภาคสดๆจากขอบเวทีทุกช่องเสาร์อาทิตย์ยกเว้นวันอาทิตย์ช่องแปดไอช่องแปดวันอาทิตย์วิถีไทยไม่ได้ภาคนะครับช่องแปดนะอย่าตกใจครับ ผมพิมพ์ราคาบรรยากาศให้จังนับไปอ่านเอาช่องแปดหาเงินง่ายที่สุดจำคำนี้ มาสัมผัสกลุ่มผมครับกลุ่มพิมพ์นี่แหละ มีทุนมาช่องเจ็ดก่อนแน่นอนพี่น้องผมรู้ดีในกลุ่มครับเปิดใจครับท่านก็เปิดกระเป๋ารับตังค์แน่นอน คำว่าภาคสดจากเวทีก็คือภาคจากเวทีนะครับแต่ช่องแปดเราไม่ได้ภาคนะวันอาทิตย์ ไม่ได้ไปแอบภาคที่บ้านนะครับไม่ไปก๊อปปงก๊อปปี้ใครเข้ามาทางนั้นชัดเจนฟังง่ายดีครับนะราคาไหลลื่นไม่มัวร้องเล่นร้องลองผมประเภทชัดเจนครับนะไม่มาอวยตัวเองมาอวยพรรคพวกหรอกเห็นยังไงก็พูดอย่างนั้น ส่วนลายพิมพ์สองร้อยกรุณาไปดูจังแนบกินกล่อมฟาดมันก่อนในช่องแปดนี่แหละ วันอาทิตย์นี่แหละหาเงินง่ายที่สุดแล้วช่องแปดเนี่ย ขาใหญ่ตัวเงินบรรยากาศทีมนี้เขาเล่นไม่หยุดนะทีมนั้นเขาเล่นแบบนี้นะตามเข้าไปนะ เขาสวนเราอยู่นะ เข้าเล่นจังหวะนี้นะบังทุนจังหวะนี้นะออกตัวจังหวะนี้นะ เวทีนี้ของชุดนี้นะ สายนี้นะเขาเล่นนะถ้าชอบแบบนี้มาอ่านกลุ่มพิมพ์สองร้อยเกินคุ้มคนฟังหู วี ไอ พี ยังต้องมาอ่านกลุ่มพิมพ์ผมเลยมันแค่สองร้อยนะครับเขาไม่หวงเงินสองร้อยครับเพราะว่าเขาไปหากินได้บางท่านบอกผมโอ้เสียคู่นี้ สามหมื่น ห้าหมื่น เงินสองร้อยไม่กล้าจ่าย แต่ว่าเมื่อวานเนี้ยช่องสามผมแพ้ยับอ้อมน้อยช่องสาม ต้องกราบขออภัยผมเป็นคนแบบนี้แพ้ก็คือแพ้แต่ว่าเจ้าถิ่นกับเจ้าพ่อ ก็ยัง ทำงานแล้วก็ไว้ใจได้เสมอในกลุ่มพิมพ์เราสำหรับเจ้าถิ่นพ่อส่วนตัวผมชี้มวยแพ้ สี่ศูนย์ แต่พี่น้องในกลุ่มผมพาเอาตัวรอดแน่นอนแล้วก็มาฟาดคืนช่องสามสิบหก แล้วช่องสิบแปดเมื่อวานตอนเย็นปกติผมจะไม่ให้เล่นไม่ให้สู้นะช่องสิบแปดแต่เมื่อวานเจ้าประคุณลุนช่อง สวรรค์อยู่ฝั่งเรา ในกลุ่มพิมพ์ เพราะอะไรครับช่องสิบแปดคู่แรกเนี่ย มวยเด็กน้อยอะ คู่มือการทำกินมันเอาแดงต่ออย่างเดียวแต่ราคาเวทีน้ำเงินต่อมันแดงต่อเจ็ดแปดหนึ่งเวทีน้ำเงินต่อหกหนึ่งห้าหนึ่ง จะทำยังไงล่ะครับทีเนี้ย ก็น้ำเงินอัดน็อกเลย แล้วมาคู่เอกครับช่องสิบแปดพูดให้ฟังก่อนในกลุ่มพิมพ์นี่แหละไอ้อภิวัตน่ะกับไอ้เพชรหัวหินขึ้นมานี่คู่มือการทำกินเพชรหัวหินต่ออย่างเดียวต่ออย่างเดียวเลย ราคาจริง แล้ว อาวุธจริงไอ้อภิวัตดูดียกสามข้ามมาอภิวัตนี่ราคาในเวทีเนี่ย สี่ห้าหนึ่งแต่ว่าในคู่มือการทำกินยังเอาไอ้เพชรหัวหินน้ำเงินต่อสี่หนึ่งสี่หนึ่งสี่หนึ่งอยู่ จะจะเหลือไหมครับ รู้ว่ามันขังเราไว้แหละแต่ว่าเราลองขังก็ขังไปสิ เราอิงราคาเวทีเราอิง อาวุธที่เห็นน่ะ ขนาดยกห้าตอนเต้นเนี่ยคู่มือมันยังเอาไอ้เพชรหัวหินต่ออยู่ ทั้งทั้งที่ราคามันอยู่ไอ้ในเวทีมันอยู่ไอ้อภิวัตแล้วก็ชูอภิวัตจะเหลืออะไรครับก็อิ่มสิชัดเจนครับเนี่ย ไปกันครับวันนี้หมายมันปั้นมือมันจะ แก้มือหน่อยนะ จะฟาดมันแต่ช่องแปดแหละ หากรักผมเมตตาผมศรัทธานักวิจารณ์ชาวดินอย่างขวัญสองตาก็ให้การสนับสนุนผมได้ครับกลุ่มเสียงสามร้อยกลุ่มพิมพ์สองร้อยจังแนบไปอ่านเอา คู่ที่หนึ่งครับไอทีมผ้าเบรกคอมแพค ร้อยสองปอนด์จะพบกับมรกตดำสอเปรมบุตรหรือว่าไอ้สิงห์ดำโรงเรียนธรรมศาสตร์ของหลวงตัวเดียวกัน เลทเปิดไอ้เจ้าทีมต่อห้าสี่ไอ้ทีมต่อห้าสี่ เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีเริ่มวิจารณ์เช้าวันอาทิตย์นี้ เมื่อเช้าเนี่ย เขาเขียนกระดานมาร้อยสองทั้งคู่แหละแต่ความจริงอันนั้นตามเข้าไปแต่ความจริง ไอ้ทีมมาร้อยสองจุดสี่นะครับส่วนไอ้มรกตดำเนี่ยมาขาดค่อนข้างเยอะจำคำนี้มาขาดเยอะ มาร้อยหนึ่งจุดสามจุดสี่ประมาณนี้ มาขาดนะไอ้มรกตดำอ่ะไม่ได้ขาดน้อยนะขาดเยอะเติบนะ ไอ้ทีมตัวนี้ซ้ายครบเครื่องครับแม่นคมสวยงามอาวุธเนี่ยคุ้นชินที่นี่กว่าต่อยในบ้านในถิ่นในศึกยอดไดแอดของศึกนี้บรรยากาศหายห่วงหน้าเสือแข็งป๊อก ทำมาสู้ทำมาเล่นทีมของ ท่านท่านโกเดะพลันชัยไม่มีมาทำอีหลอกกองแงกขี้หมาแห้งแน่นอนแพ้มันต้องแพ้ในฝีมือมวยทีมนี้ไม่มีแพ้กำลังไม่มีแพ้เรื่องหน้าเสือไม่มียอมเรื่องหน้าเสือเนี่ยมั่นใจ ผ่านเบอร์ดีๆนะครับทีมเนี่ย ไปดูมรกตดำครับมวยเข่าอาชีพ แข็งแรงแต่ว่ามันจะสั้นกว่าวันนี้ ยอดไอแอดจากศึกสายเพชรยินดีของเสียโบ๊ทของพ่อเนานะครับ ไม่ค่อยได้ต่อยกลางวันน่ะแต่ว่าในเหนียวหนึบไอ้นี่แข็งแรงมากครับฟอร์มสดชนะสี่ไฟติดมันเข้ามวยหลวมทีเนี้ยปัญหาของบักเพชรอ่ามรกตดำเนี่ย เข้ามวยค่อนข้างหลวมก็คือเดินไปโดนก่อนแหละวันนี้เดินไปโดนแบบทีมเตะตูมตูมก่อนแหละ คู่นี้มันนอกกับในครับ ไม่ใช่ไอ้พันศักดิ์นะผมจะบอกให้มองว่าดีกว่าแล้วเอามวยข้ามศึกมากินน่ะไอ้นั้นใช้ไม่ได้นะครับนะพี่เดียครับป๋าชุนครับแล้วก็ทีมงานเกียรติเพชร คือแพ้ชนะเราไม่ว่าครับไม่ใช่ว่าน้องมันแพ้เรานั่นมันผิดวิสัยมันต่อยผิดทรง มัน ต่อยผิดฟอร์มที่ผ่านมา เขาเรียกอ่ะ มันมันไม่ค่อยดีอ่ะ เลทเป็นต่อพอไหว้ครูเขาไล่เล่นตรงข้ามตุ้มตุ้มตุ้มแล้วมันก็ทำท่าสะดุ้งสะเทือนอย่างเดียวอ่ะ มวยในรายการหมดแรงก่อนเขาอีกอ่ะมันก็ไม่ใช้ไม่ได้ผมคิดว่าเด็กไม่ได้ป่วยครับถ้าเด็กป่วยผู้จัดก็คงถอนออกอ่ะไม่ให้ตัวเองเสียหน้าหรอก เนี่ยครับปลาตัวเดียวมันเนาขับของนะ นะครับป๋า ต้องกำชับหน่อย เหมือนพี่เดียเคยพูดอ่ะต่อยร้อยผมโดนด่าก็ต้องดองไว้อ่ะเหมือนไอ้มังกรทองอ่ะ มันใช้ไม่ได้ครับเพราะว่าอะไรครับมันพอดีจังหวะมันไปมันไปสนนกับราคาที่เขาไหลเล่นไอ้น้ำเงินไงวันนั้นน่ะไอ้เพชรน้ำหนึ่งอ่ะมันไปสนนกันพอดีแล้วมันก็ออกอาการทรงนี้ ไม่ใช่แต่ผมพูดนะครับคนทั่วอาเซียนไม่ใช่ทั่วประเทศไทยเขาก็มองว่ามันไม่งามตาผมใช้คำว่าไม่งามตาเฉยๆนะครับ คู่นี้มองยังไงก็ไอ้ทีมดีกว่าอย่างที่พูดมานะครับ สูงลอยกว่าชัดเจนเนื้อตัวดีทั้งคู่แหละส่วนไอ้มรกตดำนี่เล็กสั้นหนาถึก ก็ไปเลยครับแข็งป๊อกตัวแรกไอ้ทีมผ้าเบรกคอมแพคชุดของโกเดะพลันชัยแข็งโป๊กตัวที่หนึ่งบักทีมผ้าเบรกคอมแพคดีกว่ากันมันไม่ใช่ไอ้พันศักดิ์ที่ดีกว่าราคาไหลเล่นตรงข้ามหรอก ชัดเจนครับ ดีกว่าแน่นอนโป๊กตัวที่หนึ่งไปเลย หมายมั่นปั้นมือจะแก้แค้นช่องสามเมื่อวานนี้หน่อย คู่ที่สองครับไอ้กัปตันวันของโอม ดับเบิลยู เค โอ หรือว่าสามารถพลักอ่าพยัคฆ์อรุณยิม ร้อยสิบสามจะพบกับเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินเลดเปิดเสมอเพชรนิพนธ์เสมอเพชรนิพนธ์ เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีเริ่มวิจารณ์เช้าวันอาทิตย์นี้ ไอ้กัปตันเนี่ยมาพอดีครับนะ ก็ตามเข้าไปส่วนไอ้เพชรนิพนธ์มา ร้อยสิบสามจุดสอง ไอ้กัปตันตัวนี้มวยขวาครบเครื่องทรงแข็งแรงดีครับไอ้กัปตันแต่ว่ามันแข็งทื่อๆแข็งทื่อนึกออกไหมครับไม่มีเหลี่ยมอ่ะ แต่ทำเขาล้มก็ต้องใช้กำลังดันไปเลยอ่ะเขาเรียกว่าแบบนี้แข็งทื่อแต่ว่ากำลังมันดีนะครับมันแข็งแรง ทำเขาได้โดนหนักๆมีแกว่งนะครับมีแกว่งๆไอ้กัปตันนี่ โดนหนักไม่ได้นะครับป้องกันตัวไม่เป็นแต่บรรยากาศมันดีกว่าวันนี้สิ่งที่มันดีอ่ะหน้าเสือแข็งโป๊กแหละมันเป็น ทีมเซียนอ่ะคอยให้การสนับสนุนนะครับเพราะว่าไอ้กัปตันตัวเนี้ย เป็นลูกชายของนักมวยเก่าและนองสิทธิ์เสยแล้วเขาก็มีทีมของ เซียนมวยมีแน่สิทธิ์เสยชุดเนี้ย เจี๊ยบรามอินทราอย่างเงี้ย เขาก็จะสนับสนุนที่ผมเอ่ยชื่อมาผมชอบเป็นการส่วนตัวตลอดผมบอกตลอดครับไม่มีเรื่องเสียหายครับถ้าคนไม่ชอบกันไม่เอ่ยชื่อกันหน้ามันผมก็ไม่อยากมองครับชัดเจนครับผมชื่นชอบครับเข้าใจตามนั้น เนี่ยมันเลยราคาจะดีบรรยากาศจะดีแต่ธาตุมวยมันไม่นิ่งเนี่ยไอ้กัปตันตัวเนี้ย มีลูกแข็งแรงและลูกขยันครับแต่ว่าโดนหนักๆมันแกว่งตลอดแต่ว่าระยะยาวมันจะยืนมั่นคงกว่านะไปดูไอ้เพชรนิพนธ์ครับ มวยเข่าเหมือนกันแหละ แต่ว่าศอกคมมากไอ้เพชรนิพนธ์เนี่ย ฟันหงายเงือบมาหลายตัวแล้วนะครับนะ กระดูกพอๆกันครับแต่ว่าจำนวนไฟไอ้เพชรนิพนธ์เยอะกว่านะมวยคู่นี้ ต้นๆนี่โคตรอันตรายแน่นอนไอ้เพชรนิพนธ์วันนี้สามไฟกดน็อกรวด หัวใจมั่นคงเลย โอนเอ็นโอนเอ็นหน่อยแต่ไม่แพ้น็อกมีแต่น็อกเขานะครับนะ ติดอย่างเดียวห่วงยังไหนครับไอ้เพชรนิพนธ์วันนี้ห่วงเรื่องราคาและบรรยากาศ แล้วก็มวยมันมีแต่น็อกเขาเนี่ย ยกสองยกสามเท่านั้น ระยะยาวไอ้เพชรนิพนธ์ก็จะหายใจทางตูดได้นะแล้วก็ น้ำเลี้ยงสีเสื้อมันก็เป็นรองเขาตัวเงินนี่เป็นรองแน่ห่วงไอ้เพชรนิพนธ์ตรงนี้ห่วงตรงนี้ แต่เมื่อเช้านี้หัวหน้าค่ายพามาชั่งเองนะครับคุณแป้งล่ำคนสวย หญิงแกร่ง วงการมวย ต่อไปก็จะมีสามหญิงแกร่งแหละยุคนี้ เบซอเอเมืองนนท์ มี เจนุ่มนิ่มทีเอ็นมวยไทยคนสวย แล้วก็คุณแป้งล่ำ นะครับ สามพระนางนี้หญิงแกร่งแน่นอน ออกอาวุธแม่นคมนะครับบักเพชรนิพนธ์เนี่ย คู่นี้เนี่ย โว้ต้นกับปลายแน่นอนครับหน้าเสือ มวยเซียนจะดันมันอยู่ที่ไอ้กัปตันมันน่ากลัวเขาตรงนี้ ส่วนศอกคมๆต้นๆอันตรายอยู่ที่ไอ้เพชรนิพนธ์ เนี่ย รูปร่างเนื้อตัวไอ้กัปตันสั้นกว่าแต่เนื้อตัวมันดีนะครับส่วนไอ้เพชรนิพนธ์สูงลอยกว่าชัด ไปครับไปของใหญ่ อีกตัวหนึ่ง ชอบเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินสำรองตัวแข็งโป๊กจำ ชอบเพชรนิพนธ์ปอมงคลอินสำรองตัวแข็งโป๊ก สำรองนะเพราะว่าห่วงเรื่องหน้าเสือมันกับการยืนระยะท้ายๆผมรับประกันให้สามยกครับชอบเพชรนิพนธ์รับประกันให้สามยกเกินสามยกท่านก็ไปแต่งเอาต้องแต่งอยู่แล้ว มวยทุกวันนี้ครับ เพราะอะไรครับเราไม่ใช่ขาใหญ่นี่เราไม่มีเงินล้านนี่ จะไปดันก้องจ้องก้องจ้องสู้เขาทำไมมีกำไรแต่งตัวกินผิวปากรอ สำรองแข็งโป๊กรับประกันสามยกไอ้เพชรนิพนธ์ คู่ที่สามไอ้จอร์ดพลันชัยผ้าเบรกคอมแพคคาราบาวตัวเดียวกันหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจะพบกับเพชรก้องฟ้าวอเทคโนหลวงปู่สวง เลทเปิดไอ้จอร์ดต่อสิบเอ็ดแปดจอร์ดต่อ สิบเอ็ดแปด เจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีนะครับ เมื่อเช้าเนี่ยไอ้จอร์ดมันมาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่นะครับไอ้จอร์ดได้ลดอยู่นะส่วนไอ้เพชรก้องฟ้ามาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าพอดี ไอ้จอร์ดมวยเข่าอาชีพในล้วนๆบักจอร์ดเนี่ยโครงเคลงหน่อยอ่อนแอนอ่อนนอกแข็งใน หัวใจมั่นคงนะครับนะธาตุมวยทรหดสูงถ้าเอาเรื่องนี้ กระดูกแข็งป๊อกกับฝรั่งกระดูกดีแน่บรรยากาศหายห่วงหน้าเสือเหลือกินทำมาสู้ทำมาเล่นทีมนี้แพ้มันต้องแพ้ในฝีมือมวยอาวุธมวยถ้าทีมนี้แพ้กำลังแพ้หน้าเสือแพ้ตัวเงินดันไม่ใช่ครับ แต่ว่าติดว่าไม่ได้ต่อยช่องเจ็ดมาเกือบปีแล้วนะ แล้วก็หวนคืนที่เก่ามันก็เกิดจากช่องเจ็ดแหละครับนะแต่ว่าฟอร์มล่าสุดนี้ก็ถือว่ากดน็อกมาใช้ได้ครับหน้าเสือสีเสื้อน้ำเลี้ยง ดีกว่ากันนะ เอาตรงๆ ไปดูไอ้เพชรก้องฟ้าครับมวยซ้ายแม่นคมนะแบบเนี้ยต้นต้นอันตรายมากครับหมัดศอกคมกริบ น่ากลัวมากนะครับหมัดศอกไอ้เพชรก้องฟ้าศอกมันน่ากลัวฟันหน้าแหกหลายตัวนะแต่ว่ามันอ่อนแอนโครงเครงโครงเครง หัวใจมันใช้ได้ครับแพ้นอกยากอยู่ช่วงหลังๆอ่ะแต่ว่ามันติดโครงเครงอ่อนแอนแล้วก็เป็นมวยปอดเล็กปลายเหี่ยวปลายยุบ ธาตุมวยนี่ดูเป็นรองอ่ะลูกทรหดอ่ะแต่ว่าต้นๆโหน่ากลัวครับถ้าเอาไม่อยู่ลำบากครับผมมองอ่ะ เอาไม่อยู่ลำบากเลยถ้าไอ้จอร์ดเดินช้ามันฟันหน้าแหกนะครับ คู่นี้เนี่ยมันไอ้จอร์ดเนี่ยมันแพ้ไอ้ก้องโนวาหรือไอ้ก้องภพ มวยแชมป์เสือนั่นน่ะไอ้เพชรก้องฟ้าชนะมาล่าสุดแต่ว่าไอ้นั่นน่ะเป็นมวยเข่าหมดแรงที่เพชรก้องฟ้าชนะได้จับตีเพชรก้องฟ้ายืนอ่อนละทวยนะแต่ตัวเองหมดแรงไอ้จอร์ด มันไม่ใช่ไอ้เพชรก้องฟ้า ไอ้ไม่ ไอ้จอร์ดมันไม่ใช่ไอ้ก้องโนวาอะไรนั่นนะ ที่จะมาหมดแรงนะทีมพลันชัยอ่ะ จับตีได้มันจับตีตายนะครับมันต่างกันอยู่ รูปร่างเนื้อตัวเนี่ยไอ้เพชรก้องฟ้าลอยนิดๆแต่ว่าบางๆหน่อยไอ้ก้องอ่าไอ้จอร์ด สั้นกว่าแต่มันจะได้หนา คู่นี้นอกกับในชัดเจนต้นกับปลายลูกแข็งแรง หน้าเสือธาตุมวยมันอยู่ไอ้จอร์ด เจอต้นจัดศอกคมแต่ว่าปลายยุบปอดเล็กมันอยู่ที่ไอ้เพชรก้องฟ้าพูดนะพูดชัดขนาดนี้ แข็งโป๊กไอ้จอร์ดผ้าเบรกคอมแพคตัวที่สองแข็งโป๊กตัวสองบักจอร์ดผ้าเบรกคอมแพค ผ่านสักยกสองยกก่อนนะเผื่อมันหน้าแหกจำคำนี้ไม่ใช่ว่าโหแข็งโป๊กหลับหูหลับตาใส่เลยผ่านสักยกสองยกก็เล่นทันครับ ต้นต้นถ้าไม่พลาดหน้าแหกไปก่อนนะแตกยับก่อนนะไอ้จอร์ดจับตีอ่อนละทวยมวยอย่างนี้ชัดเจนครับแข็งโป๊กตัวที่สอง ชัดเจนครับนะ มีแข็งโป๊กสองตัวแล้วก็สำรองแข็งโป๊กไปหนึ่งตัว คู่ที่สี่ครับคู่เอกไอเด่นสิทธินายกทวีปประพงศักดิ์บุรีรัมย์แหละร้อยสิบเก้าจะพบกับเพชรสังวานสอสมานกาเมน พี เค เลยนะไฟเนี้ยหน้าเสือ พี เค นะครับไอเพชรสังวานน่ะ เลทเปิดใครต่อรองใครต่อ รองเจ็ดโมงสี่สิบห้านาที เขาเขียนกระดานร้อยสิบเก้าทั้งคู่ครับคู่นี้แต่ความจริงเนี่ยไอเด่นนี่ก็มาร้อยสิบเก้าแหละส่วนเพชรสังวานก็มาในลดนิดหน่อยร้อยสิบเก้าจุดสี่ ไอเด่นมวยเข่าอาชีพครับแข็งแรงเป็นบ้าเลยคนบักเด่นเนี่ยข้อแขนนี่แข็งมาก ฟอร์มนี่โคตรสดครับเอาห้าไฟก็พอชนะรวดเลย แต่จริงๆมาเก้าไฟแพ้ครั้งเดียวแพ้บักวันชัยน้อยอ่ะ หัวใจเกินร้อยธาตุมวยนี่ทรหดดีครับนะ แต่ว่าธาตุมวยจริงๆก็ดูเป็นรองนิดๆแต่ว่าเปรียบคนอื่นทรหดดีเปรียบใส่เพชรสังวานเป็นรองมันนะ เรื่องธาตุมวยไอเด่นเป็นรองนิดนึงนะไอเด่นแพ้น็อกเป็นนะครับบักเพชรสังวานแพ้น็อกไม่เป็นนะ แต่ว่าวันนี้เล็ก ต่อยร้อยสิบเก้าร้อยยี่สิบแล้วครับนะปล่อยๆเท่ากันแต่ตัวคนมันเล็กเก่าเก่ากึกกระดูกแข็งป๊อกไอเด่นเคยแพ้มาที่ช่องเจ็ดสีอ่ะวันนั้นโดนน็อกเลย ขึ้นมาก็ไหลเล่นคมๆถูกอัดน็อกเลยร้อยยี่สิบปอนด์วันนี้ต่อยร้อยสิบเก้าถูกสอบบักเพชรสังวานแล้วไปดูเพชรสังวานครับมวยขวาครบเครื่องแบบไฟเตอร์นะไอเนี่ยมันไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นเข่าเป็นอะไรนะมีทุกลูกลูกสู้ลูกขยันลูกบ้ามีเยอะพอกันแหละเรื่องอย่างเงี้ย กระดูกแข็งป๊อกยาวใหญ่วันเนี้ย แต่ว่าวันนี้ก็โดนบีบเยอะช่วงหลังไอ้เพชรสังวาน มันต่อยร้อยยี่สิบเอ็ด ร้อยยี่สิบสองแล้วนะวันนี้บีบมาร้อยสิบเก้านะครับ อัดน็อกมาวันนั้นเป็นรองเป็นรอง อัดได้นับแล้วก็ลุกขึ้นมาใส่น็อกเลยต่อยร้อยยี่สิบที่ช่องเจ็ดนี่แหละ บรรยากาศวันนี้ ทีมเพชรสังวานไม่ธรรมดาครับอยู่ทีม พี เค นะครับมาซุ่มซ้อม พี เค นะครับแข็งป๊อกเลยแหละหน้าเสือวันนี้ คู่นี้ต้องบอกว่ารับประกันเดือดใส่กันไฟแลบอีก รูปร่างเนื้อตัวโอ้บักเพชรสังวานยาวใหญ่บังมิดเนื้อตัวมันดีด้วยไม่ใช่ใหญ่กะโหลกกะลาเนี่ย ส่วนไอเด่นเนี่ยเล็กสั้นไปเลยแต่ก็เนื้อตัวดีมากเหมือนกัน คู่นี้เนี่ยโห ถ้าผมชี้แบบนี้มันจะเป็นสลับฟันปลาจำคำนี้ช่องเจ็ดเกิดขึ้นได้ยากมากถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่มันก็ยาก แต่ก็เคยเป็นอยู่ ผมก็ยังชอบของใหญ่อยู่ดีครับถ้าผมชี้ไอ้เพชรสังวานมันจะสลับฟันปลาทันทีนะที่ผมชอบมวยวันนี้ช่องเจ็ดเกิดขึ้นยากนะ ผมชอบอะไรเนี่ยแดงน้ำเงินแดงน้ำเงินแต่ผมก็ยังชอบอยู่มันใหญ่ชอบเพชรสังวานสอสมานกาเมนครับสลับฟันปลานะต้องระมัดระวังนะครับ ท่านจะชอบเด่นก็ไม่ได้มันเล็กอะ ถ้าชอบเด่นมันก็จะไม่สลับฟันปลาไงครับ เอาตามนี้ชอบเพชรสังวานสอสมานกาเมนมันใหญ่ แล้วบรรยากาศของ พี เค ด้วยนะครับ ครบถ้วนครับ นะ สรุปง่ายๆมวยวันนี้ เราเล่นคู่หนึ่งคู่สองคู่สามได้เงินแล้ว นั่นวิธีไปหาเงินเข้าบ้านคือได้สามคู่ในร้อยหนึ่งเล่นคู่สุดท้ายเจ็ดอ่า ยี่สิบสามสิบบาทนั่นคือวิธีไปหาเงินเข้าบ้าน ถ้ามันแพ้คู่สุดท้ายก็ได้เจ็ดสิบบาท ไม่ใช่ได้มาร้อยหนึ่งไปใส่คู่สุดท้ายห้าร้อยหมดตูดเข้าบ้านไม่ใช่เซียนนะผมจะเล่นทั้งวันเลยถ้าคู่หนึ่งคู่สองผมได้เงินก่อนนะมวยอะมันไม่จำเป็นต้องเล่นไม่มีใครบังคับเราเล่นนี่ชัดเจนครับเล่น คู่หนึ่งสองสามถ้าได้เงินก่อนคู่สุดท้ายนั่งยิ้ม ชัดเจนครับ เราไม่ใช่ขาใหญ่อย่างที่บอก เราไม่มีเงินล้านจะไปดันก้องจ้องก้องจ้องสู้เขาได้ยังไงเขาเสียเงินล้านเขานั่งยิ้มได้เราเสียเงินพันเงินหมื่นเรามีความเครียดซีเรียส เหตุไฉนจะไปดันราคาไว้ล่ะไปตึงไว้ แต่งตัวกินเอาเงิน วันนี้ชอบของใหญ่ทั้งหมดเลย มีเอจอสตัวเล็กหน่อยชอบของใหญ่ครับวันนี้ สนใจเข้ากลุ่มผม ไอ ดี ไลน์ เค ไอ จี เค เก้าเก้าห้าห้า นะครับลายเสียงสามร้อยลายพิมพ์จังแนบสองร้อยไปอ่านเอาชอบทีมนี้สายนี้บรรยากาศนี้นั่นไปอ่านเอาครับช่องแปดกินกล่อมง่ายกว่าช่องแปดเราไม่ได้พากหรอกกลุ่มเสียงอะแต่ผมพิมพ์ราคาให้แทนนะครับ คู่ที่หนึ่งไอ้ทีมพระเบรกคอมแพค กับมรกตดำซอฟเปรมบูดแข็งโป๊กตัวที่หนึ่งไอ้ทีมพระเบรกคอมแพคดีกว่าดีกว่ากันดีกว่าเรื่องจะมาจับตีมวยของทีมพลันชัยให้หมดแรงเป็นไปได้ยากนะครับ คู่ที่สองกัปตันกับเพชรนิพนธ์สำรองตัวแข็งโป๊กไปที่ไอ้เพชรนิพนธ์ปอมงคลอินแค่สำรองนะครับรับประกันให้สามยก ตอนต้นลุ้นกว่า กลัวห่วงเรื่องหน้าเสือตัวเงินอย่างเดียวนะครับ กลัวยืนระยะด้วยเพราะว่ามันมีแต่น็อกเขา คู่ที่สามไอ้จอร์ดกับเพชรก้องฟ้าแข็งโป๊กตัวที่สองไอ้จอร์ดพระเบรกคอมแพคแข็งโป๊กบักจอร์ดตัวที่สอง รับอ่าผ่านสักสองยกก่อนใจเย็นๆไม่ใช่ว่าแข็งโป๊กแล้วตะบี้ตะบันจะเล่นเผื่อมันถูกศอกหน้าแหก ผ่านสักสองยกก็เล่นไอ้จอร์ดทันแข็งโป๊กครับ มันไม่หมดแรงเหมือนไอ้ก้องโนวานะบักจอร์ดนะ คู่ที่สี่ไอ้เด่นกับเพชรสังวาน ผมชอบเพชรสังวานสอสมานกาเมนแต่ว่าถ้าชี้แบบนี้มันจะสลับฟันปลาจำช่องเจ็ดมันเกิดขึ้นได้ยากแต่ก็เคยเกิดขึ้นอยู่ ชอบเด่นไม่ไหวมันเล็กจัดนะ นะครับผมชอบเพชรสังวานสอสมานกาเมนมันสลับฟันปลานะ มันไม่จำเป็นต้องเล่นครับถ้าเราได้คู่หนึ่งคู่สองคู่สามเล่นได้น้อยลงคู่สี่ไม่ต้องเล่นได้มาร้อยหนึ่งเล่น สามสิบบาท ถ้ามันพลาดเสียก็ได้เจ็ดสิบเข้าบ้านไม่ใช่ได้มาร้อยหนึ่งไปฟาดห้าร้อยคู่สุดท้ายหมอบเข้าบ้านก็มี เล่นคู่หนึ่งสองสามได้เงินก่อนผมเล่นทั้งชาติ ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับสรุปง่ายๆครับวันนี้ชอบแดง น้ำเงินแดงน้ำเงินแต่มันสลับฟันปลาต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ